เพิ่นบ่ท่านห้อง
เอาบ่ห้องย้ำนี่สิห้องย้ำใดเบิ่งฟรีบ่แห้งแล้วบ่ร่วมกันห้องจังเม็ดเอาขอเสียงดังๆแน่แล้ว
อีกรอบ นานเห็นบ่
เออจังสี่ได้ไหมหลายครั้งหลายเนี่ยกันงานฟรีเจ็บบัตรบ่มีหมาหน่อยมาเรียนในแถวนี้
มาคือเก่า
บ่แถวราศีสไลด์ครับบ่คอยได้มาตัวพี่น้อง
เออ คือจะไปไหนมาเฮ้ย
เพิ่นบ่จ้าง โอ
ที่พอท่านป้ระธานขึ้นกล่าวยอมรับจริงๆคุณพ่อเนาะ
ปั๊มน้ำมันทั้งทางนั่น
แมนครับนั่นกับแมน
ปั๊มน้ำมันได้มาตรฐานที่รถไกลไปไกลมาแวะปั๊มเติมปั๊มสิบบาทยี่สิบบาทก็ได้
ได้เมิด
แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำน้ำแน่น้ำแน่
แม่ ราคาตายจากพี่ชายจากอุบลใหญ่มาอยู่นี่คือฝากพี่น้อง
แม่นแล้วเฮ็ดบ้านใหญ่ๆบ้านหลังงามๆจะได้หลังคาสวยๆต้องหลังคาสตาร์เท
สตาร์เทค
ราศีสไลด์ออกไปทั้ง
เยื้องๆคูโบต้า
มหา
ของจะคือจะกี่แถบพลุงบัด
วาย ผู้ใดพอลุง
ก็เจ้าตัว
โอ้ถ้าพี่ปอบเอ้ยเอิ้นพอลุงจังไดจะบ่บังหีข่อยจังเม็ดติ ข่อยผู้ยิ่งเด้พี่
จี
เออ
โอ้ขอโทษค่ะเจ้
ข่อยจะมาเอิ้นเจ๊ๆเดี๋ยวข่อยบ่แม่นกะลี
เอาซอกก็ได้ค่ะ
ซอกกับบ่แม่น
เอิ้นยัง
มาดาม
นี่แล้วแล้วดามแปลว่าอะไร
มาดามกับกะลีคือเก่าหั่นล่ะ
เอาเอาจังสั้นกับกะลีเก้ากันมานี่
ว้ายมาดามก็คือมื้อนี้ดีอกดีใจงานบุญของข่อยเด้มื้อนี้
เอา อิงฟ้า
เอาอีกฟ้าก็ตั้งหากงานของข่อยก็ตั้งหาก
โอ้ โอ้คนละงานบอกเออว่าแต่แน่
แม่นแล้ว มื้อนี้ข่อยเฮ็ดบุญหาผัวตัวดีด
ฉลองอาทิตย์ทำบุญหาผัวผัวแล้วตายไปแล้วตัว
อ่ะเดี๋ยวสักวันบ่ได้ฉลองอัฐิอัดดากอีหยังทั้งสิ้นดอก
เจ้าเฮ็ดบุญหาผัว
เอาไปเฮ็ดบุญหาผัวแล้วจ้างหมอลำมาสองวงทั้งหมอลำมูทั้งหมอลำสิ่งเอาใจวัยรุ่นเอาใจผู้เฒ่านำ
แบบไหน ผู้มักล่ำมูอีเมเขากับฟัง
แม่นแล้ว
ล่ำสิ่งเต้นของพีพี
ถูกต้อง
น้องๆ เอาคือดีเถอะให้บุญหาผัว
เอาไปเฮ็ดบุญหาผัวแล้วพอถ้าหมอลำตั้งห้านนับเล่นปุ๊บผู้บ่าวหน้าห้านก็สิมาเต้นทวนทานทวนทานบักได้ล้อเขาก็สิจับเอาเป็นผัว
เออ โอ้เฮ็ดบุญหาเอาผัว
เฮ็ดบุญหาเอาผัว
เออคือเบอร์นี้ครับระบบอาจจะมีปัญหาหลายๆระบบคือเฮ้าเฝ้าเฝ้าให้ท่านงานเมื่อคืนในยุทธสว่างแดนดินสกลนครรถเคนครับ
เออ
เสียไปหนึ่งขั้นก็คือมันห่างก็เลยเฝ้าเหมารถเพิ่นมาใช้เคนตัวเดียวคือของระบบประถมจะเป็นใช้เคนยกซะส่วนมากมันก็เลยซาแดดจักหน่อยแต่ก็ทันเวลา
แม่นแล้ว ก็สามทุ่มพอดี
เออเอา
มืออื่นใครในบ่ไก่ปานใด
อยู่ใส่เอา บอมืออื่นเขาจะไปเรียนใส่
ก็หันละ
บ้านเขาจะไปเรียนบ้านใด
เอาบ้านโดดนะ เขาหาที่กระได
มันใช่เวลาเล่นไหมล่ะ
คอยโดดสามเทียมไปยังงานคอยต้องยิ่งใหญ่ได้ดี
แบบไหน
เอาจ้างหมอลำมาสองมือสองเอ้ยสองคณะย่างดีเนาะ คอยเจกการไปเหมือนทุกคนบ่ว่าสิเป็นท่านผู้ว่าก็มา
ดีแล้วดีแล้ว ครับป้าต้องบอก
นายอำเภอก็มา
สอสอ
สอสอก็มาว่าซั่นเถอะ
ขี้เราห้ามมากวนนะ
เอางานคอยขี่เราเมายาบ่มีขันเห็นขี่เราปั๊บมันก็หมากฟ้าใส่โกกหูทันทีเลย
ป้านจี
ขอให้เจ้าภาพจงเจ
เอาสั้นตัวเนาะ
ไปละ
ริญ
โอ้
คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้ไหลทองจงเจริญ ชัยโยชัยโย
จะเป็นบ่มีข้างนอกขี่เราเนาะ
ก็เลยสั่งคักซะเด้อสมุนนี่ก็ได้
ไปหนีแม่
สวัสดีเจ้
เออสิมาเก่งเลยมึงเคยสร้างกูจะเคลียร์เหรอจี
เอา
บอกจะเคลียร์แล้วงานข่อยในหามมีขี้เหล่าเมายามาทั้งไหนไปทั้งนั้นซะไป
จัง เอา มาทางไหนไปทางนั้นจังไหนตั้งใจมาแล้ว
ตั้งใจกะสร้างงานข่อยข่อยบ่เอาขี้เหล่าเจ้าหนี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 
เว้ยว่าว่าจัดว่าที่กันเพิ่นบ่ฝากข่อยก็บ่มา
ฝากอีหยังอีก
นี่เพิ่นว่าเพิ่นฝากของมาให้
หัวซ่อม
โอ้ชอบใครเจ้าก็ไปหาบอกเห็นสันมันก็เล่าเจ้า
ป้าดข่อยก็ลืมข้าวตัวพ่อเอา
โอ้ยฝากร่วมกันมาหลายคนเลย
เอามีไผแน่ล่ะดิ
อาจารย์เติ้งอาจารย์ชัย
ป้าด
กับเสียวิจิตรจะฝากมา
โอ้ราคาสตาร์เทค
เออ
ระดับนี้ต้องบ่ต่ำก็ละสามพันกับสามเก้าบาทนะ
เอาเศรษฐกิจบ่ดีจะนี่ครับพ่อละ
โอ้ยมันก็สิหน่อยครับโพดเฮ้อ
เอาแต่เขาขายของเขาก็ยังขายคือกันเลย
ขายแบบไหนเอา
สามหัวยี่สิบเนี่ย
ใส่สุดสีขจีมาอย่างดีจะได้ไม่ใส่ซ่องยี่สิบบาทจังสัน
อืม เอาว่าสันว่าที่อาจารย์ชัยเราสั่งมา
สั่งยังอีกฝากยังอีก
สิ้นเออหมูก็ได้งัวก็ได้
ปาดไล่เข่าสามตัวมันสิเต็มบ่ละถุงหั่นน่ะ เอาไปดังสักวันข่อยกำลังศูนย์ให้บ่รับอยู่นี่
เอามันก็ดีแล้วอยู่ที่
อ๋อมันบ่ทันได้เริ่มงานอยู่บอกว่าสามทุ่มสามทุ่มมันสิแจ้งไปแห้งแล้วมันสิไปเล่นย่ำใดกูเลยสั่งคักสั่ง
การเดินทางอาจจะรถเสียคือเฮาก็ได้ก็ต้องได้เปลี่ยนรถจังซี่แหม
บ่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 
หมอลำมาแล้ว
เออ
หมอลำมาแล้ว
เป็นอย่างน้อมาดีดดงดงมาจังสันน้อ ไอ้สะแตกกับไปน้ำกระท่อมมา
บ่เกี่ยวกับน้ำท่อมนี่ล่ะ
เอาเจ้าไปยัง
ระเบียบจังไหนกูอยู่ปฐม
มันบ่เป็นระเบียบวาทศิลป์จักสัน
ระเบียบแบบใด
นี่แม่ซิมทั้งหลังแม่หูดขึ้นให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแน่ข่อยว่า
ระ มันหูดบ่ได้แม่ป้า
เป็นอย่างคือหูดบ่ได้พอลุง
โอ้ยกะสุดผู้ชายเนาะ
เอาคือว่าสุดผู้ชายจังสัน
สุดขับ
เออก็สั่นคอยก็ใส่สุดบริสุทธิ์
ไม่อย่างนอกคือว่าสุดบริสุทธิ์น่ะ
มันฟิต
มันฟิตที่มันอ้วนเนาะเฮือ
แต่ไข่ก้อนไม่ใช่นี่แล้วใส่สุดแม่ห้าง
แม่ห้างลูกแฝด
ไม่อย่างสุดแม่ห้างอ่ะ
มันหลวม
เจ้าได้ใส่สุดไหนป้าดเจ้าใส่สุดพระเอกไงผมตัวนี้แม่
ไม่หยังสุดพระเอกไง
ไหมไทย อีหาทางทองมึงเกือบกูลืมข้าวไอ้มันผู้ใดคนละนี่
เอา นางเอกแหม
นางเอกอ่ะ
เออ
ห้าขวบมึงเอ้ยบางหนานางเอกมันเป็นตะบอกเลขแม่นแท้
จักแม่นบ่แม่นแล้วงวดวังหันมันบอกถือเบิดบาท
โอ้
แม่
หาหนึ่งหนนะ
บ่
ถือกหยังสั่นน่ะ
ถือตีนเขาเบิดบ้านมันบอกว่าถือ
ก็บอกแปดเก้าคนเนาะ
มึงอย่าไปนอนใต้ต้นโพธิ์ดิหานะเขาขูดเอาเลข แม่นหยังอีกบันเนี่ย
สภาพ
เออ
เออเป็นจะได้บ่สิ้นเฮาเนี่ย
เอา
ได้อยู่ดอกสิ้นไปนั่งทานจะเข้าเดี๋ยวนี้ข่อยกำลังอาเสวนากับหมอลำไฟยิ่งละไฟซ้ายสาเกิน
ก็เลี้ยวเบิ่งหน้ามาลำพวกนี้ก็ว่ามันจะกินมันสิโพนเบือ
ห้าเด็กกระได
ว่าคักว่าเนี่ยเนาะเขามีตู้มี
อย่ามาดูถูกอย่ามาดูถูกนางเอกข่อยเด้อ
เอาเป็นอย่างนางเอกจะเป็นอย่าง
นี่ล่ะนางเอกขวัญใจแม่แม่เด้อนี่
โอ้จังแม่อยู่ใส่ออกมาเพราะท่านนี่โอ้จังผู้ใดเสียมาให้ผู้เจ้าอยู่หัน
ไปล่ำบ้านไหนคันบ่ได้มาไล่นี่นอนบ่หลับพุ่นแล้วโมข่อย
แม่นอีหลี
ไผเสียเอามาให้เอาแตะข่อยออกมาข่อยกันยังคัดจะได้อยู่
เจ้าอย่ามาดูถูกโมข่อยเด้
ถูกบ่ค่อย
อุ้ย
โอ้โอ้นั่นเดี๋ยวจะเว้ากะมาพอดี
แป้งขึ้น
ไผล่ะ
แป้งขึ้นหน้ามีแต่แนวใด
แม่ แม่เอามาให้แล้ว
เดี๋ยวแม่ข่อยก็มาถ้าเบิ่ง
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่
มันเดือดก็แห้งหรอ
เจ้าสีเขียวยังกระดักกระรอแต่เมื่อคืนมุข่อยเล่นอยู่ลัสลัสเวกัสพุ่น
เออเบี้ยกัดเบี้ยด่างอีหยังก็แล้วแต่เอาจังสี่หมอลำเมื่อนี้ให้ลำเลียงนี่ซะไปข่อยมักคักมักเนี่ย
ล่ำเรื่องไหน
สังท่องเงาะป่า
สังท่องงอปลาตอนรถจะน่าเรียกครูบ่
นี่ละนี่ละนี่ละ
เรื่องมุข่อยถนัดต้น
ข่อยชอบมา
จี
เอออดีต
พอดีตัว
เอาอาจารย์ควบคุมให้พระเอกหมอลำเนี่ยว่าคือจังสิสูงไปแต่ว่า
ผู้ฟังเอ้ยขั้นหนาวจังสี่หนีเมื่อ
หาขัวท่อนคนเอ้ยไปไล่เพิ่นหนีจังใด
ฮะ
ไปไล่เพิ่นหนีจังไดเพิ่นมาปูสาตั้งแต่รถหมอลำบ่ทันได้มาฮอดพุ่นเด้อเดี๋ยวนี้
มันหนาวเนาะ
มันบ่หนาวซ้ำนี่หรอกซ้ำนี่ถือว่าอากาศแบบใกล้น้อยใกล้น้อย
บ่
แม่ง
เอียงอากาศใกล้หน่อย
จิบจิบ
โอ้ยเขาเรื่องซะเนาะ
เออเขาเลี้ยงซะ
ขอสมบูรณาไปตามท้องเรื่อง
เออ
กับเจ้าเองเห็นนามอยู่แล้วว่าพญาสาโท
ไว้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 
ทุกมือทุก
ว้าย
ฮะ
ไอ้เบ้าลงหน้าลงหลังไปทั่วไปที่พญาสามน
สามนตัวพ่อ
สามน
เออ
โอ้ยมันถือกินน้ำบักอันนี้แหละหุยหุยอยู่กันเลยสาโท
เอ่อเจ้าภาพ
ไม่หยังอีก
เอ่อเพียสิเนาก่อนนะ
มันบ่เนาดอกเพียใช้ซ่องฟิตไว้ย่างดีเดี๋ยวนี้กุญแจอยู่น้ำแม่ครัว
กับเจ้าเองเห็นนามอยู่แล้วว่าพญาสามน
อืม
ปกครองบ้านปกครองเมืองมาเป็นเวลาสานาน
แม่
มีลูกสาวน้ำกันอยู่เจ็ดคน
โอ้หลาย
ลูกสาวหกคนเนี่ยได้แต่งการแต่งงานไปแล้ว
อืม
ว่าคือว่าง่ายๆว่าเขาเอาไปเซิงแล้ว
มาเบาเปลี่ยนคักแท้
เหลือลูกสาวลารจนาไผสิมาเป็นครูเซินมาเป็นมอมสู่หนูลารจนา
สุดสีชมพูดิรจนา
อีหล่า
เออ
ให้อีพ่อถามจากใจจริงนะลูก
ถามยังละพ่อ
มึงบ่คิดอยากเซิงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาบอก
จะไปถามเขาเขาเป็นเสียเป็นสาวก็อยากอาย
อยากอยู่แต่วางหายังบ่พอจะพอจ้ะ
หายังบ่พอคือบ่มีผู้เอามึงเนาะ
แล้ว
พ่อนี่อยากให้มึงเอาผัว มาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนพ่อพ่อนี่นับมือเท่าสะเลเกสลาจักมือใดสิลบเสียหายตายเสียจากมันบ่มีผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองได้ค่ะมึงบ่เอาผัวลูก
โธ่เด็ดพ่อ
อืมพอหามาให้ผู้ใดมึงกับบ่มักเหลือผู้เดียวอยู่ นอกเมืองพุ่น
เออหัวไห้ไปหน้าพุ่นละเจ้
เอออยู่หัวให้ไปหน้ามึงมักบ่บักเงาะ
บ่มักบักเงาะเพคะ
อ่ะมึงบ่มาบักเงาะมึงมักหยัง
มักบักทุเรียนเพคะ
อีหาทางท้องเมืองมันบ่เป็นแนวสแตกเลยนี่
ดี
มักงอที่พอมึงว่าเนี่ยมันเป็นคนตัวดำๆมันปากบ่ได้
เออเจ้าเจ้าต้อง
มึงต้องเอาผัวลูก
ลูกบ่เอา
เดี๋ยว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 แม่นหยังอีกวะเนี่ย
อีหยังอีกบัด
เจ้าว่า
ฮะ
คันบ่คือก็เอาขาจอกกับหางก็ได้
โอ้ ยบักฮานี่ก็ได้เศร้าบาทนึงบทสิเอาเมดสุจิสุจีไปนั่งสักก้อนถอดบักอบตอบแตด
โอ้ย
มึงต้องเอา
ลูกว่า
สวัสดีค่ะหมอลำซิ่งมาแล้วค่ะ
ว่า โอ้กำลังเขาเรียงมัน
เอาไอ้
สวัสดีค่ะหมอลำซิ่งมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะหมอลำซิ่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวพาเขาไปหมอแค้น เป็นหมาหายก็ได้พวกคนผูกไว้ตัวแบบนี้เนาะ
ว่าอีหาเนี่ยกูที่ชอบดูกูใส่นี่เนี่ยมัน
หมาจังได
คนบ่แม่น
ผู้ใด
อบตเพิ่นทาเอาขาจอก
โอ้อบตตีอุ้ยแล้วก็ตัดผมคือหมาเหยให้เนาะ
เออ โอ้หมอลำซิ่งนี่ตอบหมอบตอบขาดีเลย
สวัสดีค่ะคุณแม่เจ้าภาพค่ะ
เออสวัสดีมูหาทางท้องสู
ค่ะ
บ่เบิ่งเวลาเวลาบอกกูบอกว่าให้ลำสามทุ่มสามทุ่มมันเบิดไปแห้งแล้วสู้ไปจอดสี่กันทุกแก่ไหน
โอ้ยงานโดดค่ะ
โดดจังไหนในมันกบอ่ะ
เบอร์งานหนูค่ะงานประถมเนี่ยกระโดดกัน เปียมาบ่ท่านค่ะโอ้ยฉันหลงบ้านฉันไม่เคยมาจากเทียราศีเนี่ย
เอาบ่เคยมาจักเทียติ
บ่บ่เคยมาจากเทียหลงไปผู้ละเปิดเข้าไปแปะหอดศรีสะเกษไปยังว่า
มึงหลงไปใส่ โอ้
จังหวัดเสียจังไดจังสิไปอันมองบริษัทอิงฟ้าเนาะว่าสนอก
เออ
เออฉันเลยสังเกตเบิ่งคนจะไปเบิ่งหมอลำเนี่ยเขาต้องถือศาสตร์
เมียนเหรอเนาะ
ก็เลยเห็นผัวกับเมียคู่หนึ่งผู้ผัวถือติ๊กน้ำผู้เมียถือศาสตร์ช่วงนี้ต้องไปเบิ่งหมอลำเด้อว่าสนอก
เออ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 
ฉันก็เลยขี่รถน้ำกลนสองผัวเมียนั่นไปแล้วก็ขี่น้ำทางลาดยางแลนลงโทงน้อยเขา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 สรุปแล้วสองคนนั้นเขาไปไต่กีนู่นกัน
หาทางท้องเอ้ยสรุปเป็นหลงทางมันต่อ
ได้บ่ หลงทาง
หมอลำซิ่งหลงทาง
โอ้ยจะเป็นมึงสัวหักเนาะ
นั่น
ส่วนอะไรพ่ออา
มึงสิไปอาศัยแต่ จี พี เอส อยู่หันมันตัวมึงลงทงลงทาไปตัวที่มึงกับหงจักถามคนไปยังอีภาคตำใส่มึง
อาจจะไปถามใส่มันบ่มีบาทคนเนาะ
สำนักงานมึงอยู่ที่เหรอ
สำนักงานคอยอ่ะ
เออ
ยึดพูละกรุงเทพธุรกิจบันเทิงหุ่น
โอ้
โอ้ยมึงออกจากศรีสะเกษแม่นบอก
เออแถวแถวสะพานขาว
เออ
เออมึงออกจากศรีสะเกษไทยใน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 มาหอดสี่แยกสมปอยแม่นบอก
จ้า
มึงตรงไปเลยตรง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 ไป แม่นบอก
จ้า
มึงไปหอดโพธิ์ศรีสุวรรณบ้านโดดมึงไปถามเขาเลย
โอ้เพิ่นก็สิบอกทางมาหมองนี้
โรงงานอิงฟ้าไปทั้งใดเขาสิว่ามึงเลยมาแม่มึงเองทั้งพี่เขาสิว่า
ว่าคักว่าแน่เนาะอันขอโทษครับแม่เจ้าภาพ
ไม่หยังอีก
จ้างฉันมาล่ำแล้วจ้างมายังกระชุ่มเสื่อนบังไฟ
เสื้อบอกไว้จังไดอันนี้หมอลำหมู
เขาก็ว่าฉันคัก
หมอลำหมู
เออ
จ้า
เอาเธอเล่นเป็นอย่างนี้
เอาฉันเล่นเป็นพระเอกนั่นแล้วโอ้นางเอกนั่นแล้ว
โอ้ยหามึง
เป็นนางเอก
จ้า
ป้าดยืนในฉันเบิ้งแน่
เอา
เป็นจังไหนคือได้เป็นนางเอกว่ะ
เอากับลองล่ำทำเพลงมวนน่ะเนาะ
ปุ้ยเบิ้ง
เจ้าบทบาทคืออย่างนี้ ฉันให้ก็เป็น
เบิ้งไปเบิ้งมามึงมันคือตุ๊กตาแตงแก่แต่ยี่ห้ามึง อุ้ยนางเอกแม่เดี๋ยวเบิ้งหนาสันกลัวมันก็เสียพ่อพ่อตดหมาโลด กูน่ะส่งผมเพิ่นน่ะ
เป็นจังไหนล่ะ
อุ้ยถ้ามันกูเป็นเหาแต่กูตายรัดเลยกูบ่กล้าออกหรอก
จะเป็นมึงว่า
เป็นหยังคือว่าจังสันอ่ะ
มันยุ่งโพด
ที่ ว่าอาจารย์ต้องการมาคือมุหาเนี่ยครับ เสียงหยังบ่ลำเศร้าเศร้า
ผู้ใดสีเขา
เอาบ่
บ่แม่นคนสีเทา
เนี่ย
อบตกูล
โอ้
บ่โกนจังได้มาซอยงานแห่นไม่แต่ตามมาหอดพุ่น
ว่า
เอออย่าปากแห้งไหลเดี๋ยวเพิ่นสิลุกมากวนเฮา
มาสองวงเดี๋ยวนี้รับแบบไหนแม่เจ้าภาพ
บ่ยากจังเม็ดเดี๋ยวข่อยสิแบ่งเวลาให้ล่ำดอกข่อยสิให้ล่ำคนละสองนาที
ที่ สองนาที
ฟังสัญญาณจากข่อยข่อยสิเป่านกหวีดกับเป่านกหวีดปิดหมอลำสิ่งล่ำ
จ้า
ครบสองนาทีปั๊บข่อยสิเป่าหยุดปุ๊บ
จ้า
หมอลำหมู่กับล่ำต่อ
จ้า
คนละสองคนละสองก็ไปก็มาจนซอดแจ้งโคโล
จ้า
เข้าใจกติกาตัวหมอลำ
มันสิ
เข้าใจแล้วค่ะ
จ้า อ้าวหมอลำทั้งหมด เตรียมตัว นี่หามึงเอ้ยมันขาอ่อนแตะหัวคำเนาะ
บ่อ่อนเลยมือละหามือละหก
เรียนออกกันว่าไก่เตีย
ต่ำแก้ว
มึงเป็นหยังกูเดี๋ยวนี้
อ้าวฉันก็เตรียมตัวนั่นแหละเนาะ
มันบ่เป็นไห้เรียนเตรียมตัวไห้ล่ำ
ดี
ปึกปานนี้มันก็สกาเป็นหมอลำเนาะเขาบอกเตรียมตัวลำเสียเตรียมตัวแลน
เออ
เดี๋ยวเบิ่งมันสิลำเป็นบ่ละปากเป๋คือกบหน้านี่ฮะ
เอาฟังกติกา
เดี๋ยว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 ผู้ใดรับก่อนค่ะ
เอากับหมอลำซิ่งที่รับว่ามันหนึ่งสู่ลำละมุกปอบสู เอาต่อไปหมอลำซิ่งลำ เออ
แม่นว่าเดี๋ยวนี้คะแนนนอพอบ่ประวัติเพียงจันโบใดกะเบาเขากะพากันเอาโลดแม่เรานำแต่พวกหมอลำพอกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยังอีก
ฉันลืมบ่ายคู่
กูก็ว่าอยู่สูคือบยกอ่อนย่อคู่สักวันกูว่า
ลบลูครูบาอาจารย์
ฉันหนักหัวกับมือนี่ ฉันเป็นยังคืนบ่ออก
ผ่านไปแล้วเด้อนาทีหนึ่ง
เอาก็เลยก้อนไก่ก้อนสิไปหนามาหลังแปดนิ้วของฉันหมอลำหาลายา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดนิ้วจังไหนสิบนิ้วตัว
สองนิ้วหนึ่งมันบังไม่กัน
คนพิการ
เอาเลยจังว่ากุกูสันโทโกนะคามโนกัสสโปโคตโม โอ้ย
เอาตับทำเนี้ย
กูเป็นยังกับเปลี่ยนน้ำนอนสมมติเป็นเบาหวานน้ำกูในน้องปอก
มันเป็นก้อนแล้ว
แล้วจะมาพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง
อีรจนา
เพคะ
ขอนี่อยากให้มึงเอาผัวมาปกครองบ้านปกครองเมืองแทนผัวมึงสิเอาบ่เอา
ลูกว่าเอาเพคะ
มึงต้องเอา
โอ้ยพ่อเอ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 อโอ้ย
มึงบ่ต้อง ว่ากับมึง
เอามาได้ซื้อจานจานเต้นเต้นบัดเดียว
เสียเออ
มากิ้วแต่ว่า
หมุนลันจันลันจัน
เอาใส่ใส่ใส่ก็
อย่าหาวข้างหลายใส่ลงหำแน่หมอลำ
เอาใส่ใส่ใส่
เอาเรื่องละพ่อเอาเรื่องละแม่เอาเรื่องละพ่อเอาเรื่องละแม่ได้ยินอย่างนอละแม่นว่าตีได้ยินบอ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 น
อีรจนา
เพคะเสด็จพ่อ
มึงได้ยินบ่
ได้ยินอยู่
ได้ยินหยัง
ได้ยินวอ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 น
ที่โกบเตะตับมึงไอ้เหือ มึงจะมาวอนวอนแม่จังได้รับคนละเลียงอ่ะ มึงเป็นหมอรับโมกูเป็นหมอรับเสียน
ติพ่อ
โอ้ย
โอ้ลำไผ่ลำมันนี่นี่
ก็รู้เรื่องอีหลีได้บ่นี่
แต่จังว่าว่าอะไรอีนี่มันสมองแปรต้องแยกประสาทให้
แต่ผู้ว่าบ้านนี้เซี่ยวกูกับพ่อแห้งแล้วเด้อพนักงานโรงงานนี่แหละกูคิดว่า
เอาเขาแซ่ว่าจังไหน
เจ้า
ฉันขี่รถเข้ามาในงานนี่เทิงช่วงหัวสองกำปั้นกับช่วงเล็กน้อยบ้านนี่เป็นตะสั่งคือหยังนี่
ช่วงว่าจังไหนเนาะเนาะ
เย่ๆจะมาคืออีแพ้วเผาแต่บ้านนั้น
มันก็ดีตัวอีคืออีเพี้ยวเข้า
แพ้วเผามาแต่แม่มึงใส่แต่ดอกกูจะพือพับตัวมาสนอก
เฮ้ยอีห่ามึงกับมึงขี่รถเขาวัดเขาสิท่วงว่ามึงท่า
ว่าไปทัวร์เขาแล้วคนก็ว่าเขาคือบัวผัน
เอามันก็คือแต่บัวพันธุ์มันหัวยาวๆจังสี่ล่ะ
บ่เขาไม่เป็นบัวผันเด้
บัวหยังสั่น
บ่ได้บึงคุณก่อน ให้ไปรับดีไปรับมันตัวโผงอยู่
เออจังมามาบ่ทันได้ฮอดสองนาทีเดี๋ยวบางหนึ่ง
บ่แล้วเนาะ
เอาไม้บาทเนี่ย
จังอย่างน้ำหัว เอาสุกินเรื่องฝากก็แต่แดดครับผม สุกินเรื่องก็มีแต่เครื่องแล้วก็สี
เออ
เอาแล้วล่ะพ่อ
ซอยซอยพี่น้องฟังซอยนกกินเฟี้ยงขาเหลียงอ้อยห้อยเอาผัวจ้อย
มึงสิมาลาบชูพอมึงกินนกกินเฟี้ยง โอ้ยห่าเนี่ยมันตั้งปืนเอาสิทำไมจะพาแบบมันล่ำก่อนซะ
คุณแม่เจ้าภาพ
แม่หยังอีก
หันลำโพงกำสิ่งไปทางคุณใส่ฉันว่า
หันไปบ่ได้ดอกมันสิไปตำเพราะไงอันนั้นห้องคันเอาเก็บบางหัวคำอ่ะ
โอ้ย
เอ้ย
ฉันละสับสนเว้ย
เจ้าภาพ
หยังอีก
คันบ่คือก็เอาประคงซึ่งสับไว้ให้ก็ได้
ไปยังบ่ทันได้แล้วอยู่นี่อยากได้ของคนแต่นี่เขากำลังโซเดเรียงลำเลียงไปนั่งสาก่อน
โอ้ยบ่คือต่อนะ
ไม่เจ้าภาพ
แม่นหยังอีก
หมอลำสิเจ้าจ้างมาจะใส่
เอาผู้เราจ้างมาจังแต่เมืองศรีสะเกษ
นิสัยบ่ผ่าน
เอาบ่ผ่านหม่องใด
มีธุระอีหยังจังสิมาสุกลูกข่อย
เอาไปเบิ่งเบิ่งหนึ่งมันบ่ได้สุกได้ล่ะ
บ่สุกลูกข่อยสิลบ
เอามันตีนยัน
อีปอบนี่ก็เสียแสงลมไว้ไว้ดอก
ยันพอ เอาจังสี่ใส่เดี๋ยวมันสิแจ้งกวนเอาเขาเลี้ยงเขาเล่าไปเลยเอาตอนเรียกครูซะไป
รจนาเอ้ย
เพคะ
เฮ็ดจะไหนมึงก็บ่เรียกกูเฮ็ดจะไหนมึงก็บ่เอาเนาะผัวเนาะ
เดี๋ยวพอพญาจ๋าพอพญา
เอา อีหยัง
มุมุเจ้าพระกระลำเรียงหยังก่อน
สังทองงอปลารจนาเรียกครู
เปลี่ยนเรียงซะ
เอาเรื่องใด
ขอเดี๋ยวพวกหนาลูกเจ้าแล้วต้องร่ำเรียงธิดาวานอน
พ่อเขาจะว่าหลาน
อ๋อ
ใส่มาหาพ่อมันมันคือลิง
พอนี่สิให้มึงอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาฟ้าดิน
เออ
ถ้าอะไรรถอยู่ในมือผู้ใดผู้นั้นต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ยังอะไรรถน่ะ
พวงมา